สวัสดีครับผมครูเดี่ยวยอดมวยไทยยิมหรือขุนเดี่ยวพยัคฆ์คำพันธ์ครับ
สวัสดีครับครูนุกยอดมวยไทยยิมหรือปานเพชรเพชรโพธิ์ทองครับ
วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการป้องกันตัวหรือว่าบล็อกหมัดนะครับแต่ก่อนดูก็อย่าลืม subscribe ด้านล่างด้วยนะครับ ไปชมกันเลยครับผม ดูการป้องกันตัวครับหมัดแยบนะครับดูนะครับ อ่าจะมา เห็นไหมครับอย่างนี้นะครับอ่าอึ๊บ แยบมาครับปึ๊บอ่าดูนะครับปึ๊บอ่าท่อนแขนต้องแข็งๆนะครับก็สมมุติ เราเปิดอย่างนี้มาก หมัดเข้าหน้านะครับ แต่เราต้องหมัดแข็งๆนะครับปิดปิด ดูนะครับ ปึ๊กเห็นไหมครับปึ๊บปึ๊กเห็นไหมครับอ่านี่คือการบล็อกหมัดแยบนะครับดูครับบล็อกหมัด อย่างที่สองดูนะครับหมัดหนึ่งสองเราบล็อกไง อ่าดูนะครับ ปึ้งปึ้งเห็นไหมครับอ่าเราปิด เอามือขวาไขว้ไว้ที่นี่ ใต้คางเรานะครับ มือซ้าย ขวางไปข้างหน้าดูนะครับเอาใหม่นะครับอึ๊บ ปึ้งอ่าดูนะครับ ปึ้งอ่าก้มเก็บคางนิดนึงนะครับ อ่าดูนะครับ ปึ๊กปึ๊กอ่าหมัดซ้ายมันจะโดนตรงนี้เราหมัดขวามันจะโดนตรงนี้เราเห็นไหมครับ ดูอีกทีนะครับปึ๊กปึ๊กเห็นไหมครับอีกทีครับ ปึ๊กปึ๊กอ่า ท่อนแขนเราสำคัญนะครับเก็บคางนิดนึง เดี๋ยวดูใหม่นะครับ ปึ๊กปึ๊กอ่าดูหมัดแย็บอีกที ปึ๊กเห็นไหมครับบล็อกบีบเข้าหาถ้าสมมุติเราไม่บล็อกอ่ะผมไม่เก่งหมัดเดี๋ยวดูนะครับ ปึ้งแรงๆ ปึ้งมันก็เข้าหน้าเราเห็นไหมครับ อ่าแต่สมมุติเราบล็อกมันจะติดท่อนแขนเราอีกทีนะครับ ปึ๊กเห็นไหมครับ ปึ๊กเห็นไหมครับมันจะไม่เข้าหน้าเราปึ๊กนะ เราดูคู่ต่อสู้ด้วยครับสายตาเราต้องดูคู่ต่อสู้ด้วย อ่ะดูจังหวะหนึ่งสองใหม่นะครับ ป้องกันหนึ่งสองยังไงดูนะครับ ปึ๊กปึ๊กอ่าเราดูด้วยสายตาเรามองเห็นไหมครับ ปึ๊กปึ๊กเก็บคางนิดนึงเห็นไหมครับ ปึ๊กอ่าอีกทีครับปึ๊กปึ๊กอ่าดูนะครับอ่าหมัดแขนซ้ายยืดไป หมัดขวาไฟ เก็บคางเรา ก้มหมัดเห็นไหมครับก้มเก็บคาง อย่างนี้นะครับดูไว้ดูนะครับนี่เห็นไหมครับหมัดซ้ายยืดไปข้างหน้า หมัดขวาไฟ เห็นไหมครับมันจะโดนท่อนแขนเราหมัดขวาหมัดซ้ายมันจะยับมาโดนตรงนี้เราเห็นไหม เห็นไหมเราปิดได้หมดเลย เขาเรียกเรดาร์ครับหมัดเรดาร์อ่าหมัดซ้ายเรดาร์ไว้ดูสายตาเราต้องดูคู่ต่อสู้ด้วยนะครับ ดูอีกทีครับหมัดยับ ปึ๊กอ่านี่คือบล็อก เราต้องเก่งหมัดให้ได้อึ๊บปึ๊กเห็นไหมครับอีกทีครับปึ๊กอ่าหมัดแน่นๆเลยก็สมมุติเราไม่เก่ง หลุดครับเข้าคางเรา อ่าน็อกนะครับ ดูครับหมัดแย็บ ปึ๊กอ่าเราเก่งไว้เลยหมัดแย็บปึ้งอ่าดูนะครับ เหยียบมาครับครูนก ดูนะครับ หมัดอย่างนี้มันก็มีจุดอ่อนเหมือนกัน เราดูนะครับนี่เราหมัดปุ๊บ ฮุกข้างฮุก แล้วเขาฮุกมันจะโดนด้านข้างเราเห็นไหมครับ อ่ะลองอีกทีครับปึ้งนะเห็นไหม เราต้องดูสายตาต้องดูเขาก็สมมติเขาฮุกมาแบบที่สามดูนะครับบล็อกไงเขาฮุกมาบล็อกไงแบบที่สามดูนะครับ ปึ๊กเห็นไหมครับหมัดซ้ายยืดไปหมัดนี้บล็อกออกข้าง สายตาเราต้องสำคัญนะครับ อ่ะดูใหม่นะครับ ปึ๊บ ปึ้งเห็นไหมครับปิดคางเราเห็นไหมครับ เอานวมปิดคางเราไว้หมัดซ้ายยืดไปข้างหน้า หัวไหล่ชิดก้มเก็บคางเอ๊บอีกทีครับ ปึ้งเห็นไหมครับอีกทีครับ ปึ้งเห็นไหมครับอีกทีครับปึ้งอ่าอันนี้คือแบบที่สามนะครับอ่าเดี๋ยวดูหมัดย้อนดูบล็อกแบบแรกครับ อ่าทวนนะครับอีกทีนะครับ เอ๊บ ปึ้งอ่าบล็อกหมัดแย็บอันนี้คือการบล็อกหมัดแย็บนะครับอีกทีครับ ปึ้งอ่าดูหมัดบล็อกอย่างที่สองนะครับ บล็อกหมัดหนึ่งสองดูนะครับ ปึ้งปึ้งอ่า ดูการบล็อกแบบที่สามนะครับสำคัญอันนี้ก็สำคัญนะครับเขาฮุกมาเราบล็อกไงแบบที่สามดูนะครับ ปึ้งเห็นไหมครับหมัดยืดไปข้างหน้าหมัดซ้ายยืดไปเกร็งแขนหมัดขวา บล็อก บล็อกข้างๆดูนะครับบล็อกข้างไง อ่าบล็อกข้างๆยืดไปข้างหน้าเห็นไหมครับเราเรดาร์ หัวเขาอยู่ไหนเรามือค้ำไป เห็นไหมยืดเก็บคางเห็นไหมครับ อันนี้ออกข้างเห็นไหมครับอ่าดูอีกทีนะครับเอ๊บ ปึ้งอ่าดูเขาฮุกข้างข้างขวานะครับอ่า เห็นไหมครับเหมือนกันเลยซ้ายขวาเราเราบล็อกได้หมดอีกทีครับปึ้งเห็นไหมครับไม่โดนมันจะโดนท่อนแขนเราก่อน อ่า อ่าเรามาดูอีกด้านหนึ่งนะครับว่าการบล็อกหมัดสามท่าเป็นยังไงครับ ดูครับการบล็อกหมัดแย็บ ดูนะครับบล็อกยังไงปึ๊กเห็นไหมครับท่อนแขนเราต้องเก่ง สายตามองคู่ต่อสู้ไว้เห็นไหมครับอีกทีนะครับ ปึ้งเห็นไหมครับอ่าเราเกร็งแขนไว้ เก็บคางนิดนึงนะครับดูอีกทีครับปึ้งอ่าดูนะครับ บล็อกอย่างที่สองดูนะครับบล็อกยังไงมัดบล็อกหมัดหนึ่งสองบล็อกยังไงดูนะครับ อ่าเห็นไหมครับมือขวาไฟมือซ้ายค้ำไปข้างหน้าเรดาร์ดูหัวเขาอยู่ตรงไหนเราเรดาร์ไปตรงนั้น อ่าเหมือนเนี่ยเหมือนค้ำไปเลยเห็นไหมครับเนี่ยค้ำอ่ะหัวมา เห็นไหมครับอ่ะหมัดหนึ่งสองอ่ะหมัดเขาจะโดนตรงนี้เห็นไหมครับ หมัดแย็บเขาจะโดนตรงนี้หมัดขวาเขาจะโดนตรงนี้เรา ปึ้งเห็นไหมครับจะโดนตรงแถวท่อนศอกเรา อ่าสมมุติเราไม่เก่งไม่อะไรมันก็โดนอยู่ดีครับอีกทีนะครับ นี่เราไม่เก่งอย่าดูแบบไม่เก่งดูนะครับปึ้งปึ้งฮะ แรงเหวี่ยงแรงกระแทกเขาเรากระเด็นแต่สมมุติเราเก่งไว้ก้มเก็บคาง มือยืด ค้ำหัวไว้ มือนี้ขวาง ระดับคางเราไว้นะครับดูอีกทีนะครับ ปึ้งเห็นไหมครับอีกทีแรงๆเลยปึ้งปึ้งเงี้ยดูแรงๆเลยครับอ๊บปึ้งปึ้งเงี้ยหนึ่งสองครับปึ้งปึ้งเห็นไหมครับ เราไม่กระเด็น เขาเจ็บด้วยเจ็บมือเพราะเขาต่อยโดนศอกเรา อ่ะดูแบบอย่างที่สามนะครับ อืมครั้งนี้ครั้งนี้ครับอ่า <laughs> ดูนะครับครั้งนี้เฮ้ย อีกทีมาปึ้งเห็นไหมครับ บล็อกด้านข้าง ดูนะครับ ปึ้งเห็นไหมครับอ่าเขาฮุกซ้ายมา เราบล็อกไงฮึบ ปึ้งอ่าอีกทีครับ ปึ้งเห็นไหมครับเราต้องเก่งมองคู่ต่อสู้สายตา อ่ะดูครับข้างนี้บ้าง ว่าเราบล็อกไงเหมือนกันไหมดูนะครับ ปึ้งเห็นไหมครับมือขวางไปหน้าไปเลยเนี่ยหน้ามันขวางไปเลย อ่ามือนี้บล็อกออกข้างๆอ่าอีกทีนะครับแรงๆเลย ปึ๊กอ่าเห็นไหมครับผมไม่โซโลพาร์ไม่เจ็บด้วย อ่าคุณเจ็บไหมครับ
ไม่เกี่ยวครับ
โอเค <laughs> สิ่งที่สำคัญนะครับเราห้ามหลับตาหรือว่ากลัว ถ้าเรากลัวหมัดโดน เข้าหน้าเราน็อกแน่นอนดูนะครับการหลับตามันไม่ดีเลยเดี๋ยวดูนะครับผมหลับตา เขาต่อยมาครับผมหลับตา มันก็เข้าหน้าอยู่ดีนะครับอ่าเรามองเลยสายตาเรามองไปที่ดูคู่ต่อสู้นะครับดูนะครับ อ่าสมมุติเราหลับตาไม่รู้เราจะบล็อกไหนไม่รู้เขาจะต่อยอะไรเราก็โดนอยู่ดีนะครับ อ่าสิ่งที่สำคัญอีกอีกอย่างหนึ่งครับ เราก็ต้อง มองคู่ต่อสู้สองเก่งหมัด สามดูครับว่าการออกหมัดของคู่ต่อสู้เขาจะออกฮุก หรือต่อยหรือหนึ่งสองหรือหมัดแยบสำหรับคนทางบ้านนะครับก็ไปฝึกวิธีได้นะครับวันนี้ครูเดี่ยวครูนกขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เรา และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนจากเรา และรับชมคลิปใหม่ก่อนใครด้วยค่ะ